ค่ะสวัสดีช่วงเย็นๆนะคะ วันนี้พี่เพ็ญมาเดินอยู่สวน ช่วง เวลาค่ำๆหน่อยละค่ะ วันนี้ก็เลยมาเดินดูฟักทอง จะเก็บไปขายในเมืองนะคะ เนี่ยค่ะ ฟักทองโอ้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ฟักทองของเราปลอดสารเลยนะคะ อยากทานฟักทองก็ทักเรามาได้ค่ะเนี่ยค่ะ ฟักทองเราออกเยอะเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ ลูกสวยๆเลย ฟักทองฟักทอง เป็นฟักที่ปลอดสาร 100% เลยนะคะ พี่เพ็ญจะบอกให้ ก็ เพื่อนๆท่านไหนอยากทานก็ พรุ่งนี้ที่บ้านเพื่อนจี๊ดนะคะ พี่เพ็ญจะไปขาย อะไรนะคะ ไปขาย ข้าวโพดจ้ะก็แวะมาได้เลย ดูฟักทองดกมากเลยค่ะ อยากมาซื้อฟักทองไป รับประทานก็ แวะมาได้เลย เดี๋ยวจะจัดส่งให้นะคะ ก็ข้าวโพดก็มีขายเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะฟักทองเยอะเลย กำลังออกลูกเลยค่ะ มีทั้งอันแก่และอันดิบนะคะ ก็ พี่เพ็ญปลูกปลอดสาร 100% เลยค่ะตรงนี้ ใครอยากทานก็แวะมาเลย ค่ะ ฟักทองสวยๆของเรา อันอ่อนๆก็มีค่ะก็ ช่วงนี้โควิดพี่เพ็ญก็ไม่รู้จะเก็บไปขายที่ไหนเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ยังหาตลาดไม่ได้ก็ได้แวะไปเมืองบ้าง ชั่วครั้งชั่วคราว ก็ สู้ๆกันไปแต่ละคน ถ้าพรุ่งนี้ถ้าใครอยากทานก็ทักพี่เพ็ญเนาะ พี่เพ็ญจะนำส่งให้ในตัวเมืองอะค่ะสั่งข้าวโพดด้วยก็จะส่งฟักทองด้วยเนาะ พรุ่งนี้ พบกับสินค้าที่เรานำไปสดๆจากสวนเลยค่ะ ไปทานของ มีประโยชน์ และที่แน่ๆคือพี่เพ็ญทำปลอดสาร 100% เลยตัวฟักทองเนี่ยค่ะ ไม่ได้ฉีดอะไรใดๆทั้งสิ้น ธรรมชาติดูแลล้วนๆดูในสวนได้ค่ะถึงความรก <laughs> ความรกของพี่เพ็ญ ก็เยอะหลายลูกอยู่เหมือนกัน ก็พี่เพ็ญคงไม่ได้เก็บไปเยอะหรอกค่ะคงจะได้เก็บไปพอประมาณ ไม่ได้เก็บไปเยอะกลัวขายไม่หมดไง เก็บไปกะกะเอาแต่อันแก่ๆเนาะ เก็บไปพอประมาณก็พอ ก็ถ้าอยากทานยังไงก็แวะมาได้ ทักทายกันได้นะคะเดี๋ยวให้เพ็ญจัดส่งให้ก็สำหรับคลิปนี้พี่เพ็ญก็สวัสดีจ้า